สวัสดีค่ะหมอดูต๊อกแต๊ก A4 นะคะวันนี้มาอีกแล้วค่ะกับช่วงผ่าดวงซุปตาร์นะคะกับ NineEntertain ค่ะวันนี้นะคะแม่มาเยือนที่นี่ทั้งทีนะคะเราก็ต้องผ่าดวงซุปตากันเอาแบบว่าสับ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 แบบ สับเป็นไปเลยนะคะคู่แรกณเดชน์ญาญ่าต้องบอกเลยนะคะว่าดวงของคุณณเดชน์นะคะก็เอาจริงๆในปี 2567 นี้นะคะดวงคุณณเดชน์เองเนี่ยมีดวงเปลี่ยนที่จะเข้าปีชงนะคะเข้าปีชงในที่นี้ก็คือปีมะแม่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในปีชงเหมือนกันนะคะซึ่งของคุณญาญ่าเองเนี่ยผ่านปีชงไปแล้วเพิ่งผ่านหลุดชงกันไปนะคะดวงเขาก็เลยเหมือนจะมีความ balance อย่างหนึ่งคือคุณญาญ่าเองก็ไปเกื้อหนุนคุณณเดชน์แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึง ในช่วงก่อนจะแต่งงานหรือก่อนจัดงานนะฮะดวงของสองคนนี้อาจจะมีปัญหาต้องระมัดระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งหรือความน้อยอกน้อยใจหรือการมีปัญหาในเรื่องของ emotional นะฮะดังนั้นก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะของคุณณเดชน์ในช่วงปี 67 นี้นะคะจะมีพลังงานความร้อนมาปะทะดวงใดๆบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องก็กลายเป็นเรื่องได้ดังนั้นฝากน้องณเดชน์ต้องระมัดระวังนะฮะแล้วก็คนรอบข้างก็ต้องพยายามให้กำลังใจน้องแล้วก็คอยประคับประคองกัน เรื่องลูกนะเอาจริงๆสองคนนี้ดวงเรื่องลูกไม่มีปัญหาเลยถ้าปล่อยปุ๊บมาแน่นอน ถ้าปล่อยปุ๊บติดปั๊บเลยค่ะนะฮะดวงเรื่องลูกไม่มีปัญหาเลยสองคู่เพราะว่าดวงของเขาเนี่ยนะดวงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็ดวงเกื้อหนุนมากคือปีมะเมียกับปีวอกเองเนี่ยเป็นปีที่ลงตัวมากในปี 67 และ 68 อันนี้แม่พูดตามดวงนะคะลูกขานะคะขอยกมือพนมมือไว้ก่อนเลยนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าในช่วงก่อนเดือนมิถุนาปี 67เนี่ยคือปีนี้เนี่ย ทั้งคู่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาเรื่องมือที่3รักซ้อนซ่อนรักคือจริงๆคำว่ามือที่3ของแม่ไม่ได้หมายความว่า ต่างคนต่างไปเจอหรือต่างเป็นคนตั้งใจจะมีกิ๊กนะไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีคนเข้ามาทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือเกิดปัญหาระหองระแหงดังนั้นเนี่ยสิ่งที่แม่อยากจะบอกก็คือว่าหนักแน่นเนาะหนักแน่นแล้วก็มีอะไรก็ปรับความเข้าใจกันอะไรเงี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเลิกกันนะคะเพียงแต่ว่า ให้ระมัดระวังแค่นั้นเองเนาะระมัดระวังแต่อย่าระแวงก็มีอะไรก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยคุณแอฟและน้องนนท์นะเป็นดวงที่ค่อนข้าง support กันและกันได้นะคะเป็นดวงที่มีนิสัยบางอย่างที่อาจจะคล้ายกันนะมีความโลกส่วนตัวสูงหน่อยมีความเป็นตัวของตัวเองมีคนมีพื้นที่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนรับผิดชอบในหน้าที่การงานได้ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยโฟกัสอนาคตไปด้วยกันซึ่งนนกุลเองจริงจากวันเดือนปีเกิดก็เป็นคนโตกว่าอายุนะคะแต่นั้นพอเขาโตกว่าอายุมันก็ไม่แปลกที่เขาจะคบแบบรุ่นพี่คบได้เลย แล้วเขาคบแล้วค่ะ ปัญหาระหว่างคู่นี้แม่ว่าน้อยลงนะคะโดยรวมก็ยังถือว่าเป็นคู่ที่สวีทมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ ปี 67 68 เนี่ยสองคนนี้อาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันแต่ถามว่าจะได้แต่งงานในปี2ปีนี้ไหมอาจจะยังแต่เหมือนวางแผนอนาคตแล้ว ถ้าปี 67 คุณใหม่กับคุณเต๋อนะ ดวงเปรี้ยงมากนะ มีโอกาสที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันอย่าใช้คำว่าเหมือนคุกเข่าขอแต่งงานได้ด้วยนะ คือถ้าไม่ 67 ก็คือ 69 แม่พูดอย่างเงี้ยแต่จะไม่เกิน 3 ปีนี้แล้ว เพราะดวงของทั้งคู่มันคือ มันดวงมันเกื้อกันมากๆแล้ว สำหรับคู่น้องพิงกี้นะคะ แล้วก็พี่ตุ้ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าดวงของทั้งคู่นะ จริง ๆ มันมีความเป็นคู่อริกันอยู่ประมาณหนึ่งนะคะแต่ว่าคำว่าคู่อริเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะคบกันไม่ได้นะ เพราะเขาเป็นสัตว์ใหญ่ทั้งคู่ไงคะเป็นขานกับเป็นฉลูบางทีเนี่ย มันเป็นสัตว์ใหญ่ทั้งคู่อ่ะมันก็จะมีอารมณ์หรือมีอะไรหลายอย่าง แล้วก็คุณตุ้ยเองเนี่ยจากเลขวันเกิดเนี่ยค่ะเลข22ที่ทองมาตกเลข4เนี่ยเป็นเลขที่ต้องแต่งงาน2รอบ นะคะไม่2รอบก็ต้องรักซ้อนหรือต้องหย่าร้าง ส่วนพิงกี้เองเนี่ยดวงก็คือเหมือนแบบมีปัญหาเรื่องของความรักต้องได้พ่อม่ายหรือคนผ่านการแต่งงานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะคบกันได้แต่2คนนี้ถ้าคบกันนะไม่ต้องแต่งงานกันหรอกคืออยู่ด้วยกันไปได้เลยนะฮะถ้าจะแต่งงานอาจจะจดทะเบียนหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นทำได้แต่ว่าไม่ควรที่จะเป็นอะไรที่มันอึกกระเริก แล้วจะรอดแล้วจะ support กันไปได้ดีมาก แต่ว่าในปีนี้นะคะตั้งแต่เดือนมีนาเมษาไปดวงของคุณอ้ำมีเกณฑ์ที่จะมี โอกาสที่จะมีดวงความรักเข้ามาวนเวียนอีกครั้งหนึ่งคนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นแบบตัวจริงมีโอกาสที่จะได้ support กันและกันแล้วมีโอกาสที่จะได้ดูแลกันและกันมีโอกาสจะเจอคู่คนจะแต่งงานไม่แต่งงานอันนี้ไม่รู้แต่ว่ามีคนเข้ามาแน่นอนแล้วก็ คนเหมือนดวงสมพงษ์กันด้วยของอิงฟ้าเองแม่เตือนนิดนึงว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของความรักเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีความรักปุ๊บนะคะเรื่องงานจะ drop ต้องไม่ยุ่งถ้ามีก็ต้องมีลับๆความรักนิ่งความรักนิ่งก่อนในปี67แม่บอกเลยว่าโกยเงินก่อนเพราะว่ามันเป็นดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเพราะถ้าเมื่อไหร่มีความรักปุ๊บ อะไรก็แล้วแต่ที่มันควรจะมามันอาจจะไม่มา แต่มีคุยได้นะคะแต่ว่าก็ยังไม่ควรที่จะแบบเปิดตัว ในปี67เนี่ย คือของพี่หนิงเนี่ยมันมีร่วมชงเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นชงดีละนะอะไรที่มันไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะผ่านพ้นไปแต่มันอาจจะเป็นปีที่ได้เคลียร์ปัญหา อะไรก็แล้วแต่ที่มันยื้อมานานหรืออะไรก็แล้วแต่ในปี67มันจะมีการเคลียร์เกิดขึ้นมีการทำอะไรบางอย่างที่มันทำชัดเจนมากยิ่งขึ้นเคลียร์ลงตัวทุกอย่างเลยทั้งหมดค่ะเพราะว่าดวงลูกเนี่ยมาเกื้อหนุนแบบ 100% เลยดังนั้นเนี่ยจะได้เด่นจะได้ดังจะได้ดีอะไรก็แล้วแต่เพราะลูกเลยเพราะดวงลูกเนี่ยดวงน้องลิลินเนี่ยปีนี้ลงตัวในการเสริมดวงพ่อแม่คือดวงแม่ทำอะไรก็แล้วแต่ดวงลูกจะประสบ ดันให้ประสบความสำเร็จ